เราอยู่กันที่สนามชนโคท่าศาลานะครับ ที่จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ระหว่าง โนดงามแก้วทับทิมหรืออ้ายด้นท่าศาลานะครับ พบกับนินยอดวิชาดาราชัยหรือเจ้ามุนนะครับ เป็นเงินรางวัลสี่แสนสองหมื่นบาทนะครับ สวัสดีครับผีเสือเลยครับ
ครับผม ผมอบตตอมท่าศาลาครับ
ผีมาจากขายแน่ครับ
ไก่โคปเย้ยท่าศาลาครับ
ขายโควิดท่าศาลานะครับ งัวตัวนี้เสือเลยครับ
ชื่อโนดอามแก้วทับทิมเรื่อยดอนทาลาครับ
โนดงามแก้วทับทิมหรืออ้ายด้นท่าศาลา
ครับผม
งัวตัวนี้เข้าอยู่กี่ปีครับ
อายุประมาณห้าปีครับ
เป็นสายยายของตัวไหนครับ
ทายาทของทอร์นาโดครับ
เอ่อเข้าชนมากี่ครั้งแล้วครับ
ชนมาหนึ่งครั้งนะครับ
ล่าสุดชนะที่ไหนมาครับ
ชนะที่สนามบอลอครับ
ตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีครับ
สิบห้านาทีครับ
วิชาชนเป็นแบบนี้ครับ
เรื่อยๆครับผม
ผีชายเข้าเดิมแล้วเข้าต้อครับ
เข้าต่อครับผม
ตอนนี้ผีชื่อวงโงสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ให้ผีฟ้าเล่นเอฟซีหน่อยครับ
ไม่ต้องคุยกับคนไปลุยกันในบอลครับผม
โอเคนะครับ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับข้อให้โชคดีมีชัยข้างหน้าผมจะไปเยี่ยมขอที่ไหนฝากสมาชิกกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ